คนส่วนมากมักเข้าใจว่าเอเจนซี่โฆษณาทำแต่หนังโฆษณาอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นงานรูปแบบอื่นแบรนด์ไม่ต้องใช้เอเจนซี่ก็ได้ หรือ ad campaign เท่ากับการทำหนังแค่เรื่องเดียว แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ มันมีอะไรมากกว่านั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลัง ad campaign ของ
Car Hero
เพื่อเห็นว่างานเบื้องหลัง ของจริงมันเยอะแค่ไหน Car Hero เนี่ยเป็นโจทย์ที่ในชีวิตเอเจนซี่นะครับ มีโอกาสได้ทำงานแบบนี้น้อยมาก เรามีโอกาสได้ทำงานนี้ตั้งแต่เริ่มตั้งชื่อของแบรนด์เลย โดยปกตินะครับแบรนด์มาพร้อมชื่อแล้ว แล้วก็อยากทำอะไรแคมเปญรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างสักครั้งหนึ่งแต่อันนี้ไม่ใช่มาตั้งแต่มีแค่ธุรกิจของเขาว่าเขาคือธุรกิจขายรถมือสอง และด้วย vision ของเขาที่อยากจะเป็นธุรกิจขายรถมือสองเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ นะครับมันเป็น challenge ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วมีโอกาสให้เราได้เริ่มเข้าไปทำงานด้วยตั้งแต่ตั้งชื่อเลย หลังจากนั้นเราก็มีส่วนนะครับได้ออกแบบโลโก้ ได้ทำ corporate identity ที่เขาเรียกกันนะครับหรือ CI ก็คือเรื่องของโลโก้ เรื่องของชุดพนักงาน นามบัตรอะไรจุกจิกทุกอย่างจิปาถะเราได้ทำหมดเลยนะครับจนกระทั่งเป็นการ launch แบรนด์ Car Hero ที่เป็นหนังตัว long form หรือเป็น Hero Content นะครับแล้วก็สื่ออื่น ๆ ที่ออกไปเป็น Big Launch เป็นงานแรก ๆ ที่ Audacity ได้มีโอกาสได้ทำซึ่งข้อดีนะครับของการได้เข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่การเริ่มต้นแม้แต่คิดชื่อแบรนด์เนี่ยอันแรกเลยผมว่าทำให้เอเจนซี่รู้ว่าสิ่งที่เป็น selling point ทุกอย่างนะครับของ Car Hero เรารู้หมดเลยทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับแบรนด์และ background ทั้งหมดเนี่ยอย่างถ่องแท้และทำให้เราคิด เหมือนคิดแทนลูกค้าได้ แต่ยังคงความมุมมองของเอเจนซี่ที่เป็น outside in นะครับ เราเล่าในสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ consumer หรือกลุ่มเป้าหมายของ Car Hero อยากจะรู้ คำว่า Car Hero เนี่ยครับมาจากความตั้งใจของแบรนด์ Car Hero โดยเฉพาะเลยอย่างแท้จริงนะครับ คือเราไปเจอ pain point ครับว่า คนที่ซื้อขายรถมือสองเนี่ยสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการถูกย้อมแมว แน่นอนนะครับเราซื้อรถมือสองจากคนแปลกหน้า เราไม่รู้ว่ารถคันนี้เคยเจออะไรมา เจ้าของชนหนักชนเบา มีการเคาะประสานงา10 ล้อ หรือมีคนตายในรถหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคส่วนมาก เวลาซื้อรถมือสองกลัว กับอีกข้อหนึ่งคือผู้บริโภคส่วนมากไม่มีความรู้เรื่องรถมือสองอย่างแท้จริง การเคาะบางทีเราเคาะมั่วซั่วทำเป็นรู้ แต่ความจริงเราไม่รู้หรอก เสียงแบบเนี้ยชนหนักชนเบา
ตัวถังบางอ่ะ เคยชนหนักมาเลย
แล้วเราก็ไปเจออีกอันครับว่าคู่แข่งของ Car Hero ที่เป็นธุรกิจขายรถมือสองที่เป็นแบรนด์เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาพูดเรื่องคล้ายๆกันครับคือเรื่องของความสะดวก เรื่องของความรวดเร็ว ซึ่งเรามองแล้วว่าไม่ใช่อย่างที่ผมบอกตอนต้น สิ่งที่เป็น เรียกว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่กลัวที่สุดแล้วกันของผู้บริโภค เวลาเขาจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนั่นคือการกลัวย้อมแมว และเราก็เลยคิดว่าจำนวนของตลาดรถมือสองทั้งหมดเนี่ยจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยปีหนึ่งมันมีประมาณ 1.5 ล้านคัน มันมีเพียงจำนวน 5-6 หมื่นคันเท่านั้นนะครับที่จบลงด้วยการซื้อรถมือสองผ่านแบรนด์ต่างๆ แต่มีอีกกว่าล้านคันเนี่ยที่เป็นการซื้อขายแบบผู้บริโภคซื้อขายกันเอง นั่นจึงเป็นที่มานะครับของการคิด brand message ของ Car Hero ว่าเราคือฮีโร่ตัวจริงเรื่องรถมือสอง เพราะฉะนั้นอุปสรรคความกลัวต่างๆ ที่ชาวไทยเรามีเนี่ยฮีโร่คนนี้จะเข้ามาช่วยแก้ไขและช่วยเหลือและดูแลทุกอย่างนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องรถมือสองถูกย้อมแมวอีกต่อไป เราเริ่มโปรเจกต์นี้นะครับด้วยการหาข้อมูลก่อน โดยทีม Planner ของ Audacity นะครับก็ออกไปทำ Market Visit นะครับทำ Competitive Review ทำ Social Listening นะครับและ tool ต่างๆ ในออนไลน์เพื่อ collect data นะครับแล้วก็วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มว่ามีความต้องการแบบไหนอะไรคือ pain point ของพวกเขานะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยทางทีม Planner ของ Audacity ก็ทำงานร่วมกับ Client Service ของ Audacity นะครับเพื่อทำ Creative Brief ตั้งโจทย์ขึ้นมาและมี KPI และมี Objective ที่ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นทีม Creative ก็เริ่มทำงานครับด้วยการคิดคอนเซ็ปต์ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทาง Audacity เราให้ความสำคัญมากนะครับกับการหา Pain Point ที่แท้จริง เพราะว่าถ้าตรงนี้เนี่ยข้อมูลที่หามาและการ ตีความของข้อมูลนะครับการนำข้อมูลไปใช้มุมมองที่มีให้กับข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราเลือกที่จะพูดสิ่งไหนแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหรือกลุ่มลูกค้ามองหาจริงเนี่ยเราผิดตั้งแต่ต้นทางเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ หลังจากที่เราได้นะครับ Key Message ของแบรนด์ละว่า Car Hero เท่ากับอะไร Car Hero เท่ากับฮีโร่ตัวจริงเรื่องรถมือสองนะครับมันชัดในแง่ของเราคือใครในตลาด และคำว่าฮีโร่เองเนี่ยมันก็เป็นชื่อหนึ่งอยู่ในแบรนด์ด้วยนะครับมันก็เลยค่อนข้างสอดคล้องกัน หน้าที่ของ Creative ทำยังไงที่จะทำให้ คำว่าฮีโร่ตัวจริงเรื่องรถมือสองเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเชื่อทำให้ลูกค้าเชื่อและจับต้องได้และจำได้นะครับเราเริ่มจากสีอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับเราออกแบบโลโก้ด้วยเนี่ยเราเลือกสีที่ดูแล้วจำได้ สีที่คู่แข่งไม่มี เราก็มาหยุดอยู่ที่สีฟ้า turquoise นะครับทุกคนรู้สึกว่านี่เป็นสีที่ใน market ของรถมือสองในเมืองไทยยังไม่มีใครถือครองสีนี้นะครับเห็นแล้วจำได้แตกต่าง หลังจากที่เราได้คอนเซปต์เรื่องของ Car Hero แล้วเราก็เอามาวางแผนกันนะครับว่าภายในแคมเปญ Journey เนี่ยที่จะนำไปสู่ Conversion ในท้ายที่สุดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ awareness แล้วเนี่ย อะไรที่เราเป็นองค์ประกอบที่เราจะต้องมีบ้างนะครับเราก็คิดว่าด้วยความเป็นแบรนด์ใหม่ เราอยากทำให้คนจำได้ และสร้างความน่าเชื่อถือด้วยแบรนด์ใหม่ความน่าเชื่อถือไม่มี เราจะทำยังไงให้มันมีนะครับจากแคมเปญ Kick Off นี้เลยเนี่ยเราเลยคิดว่าอาจจะจำเป็นจะต้องมีหนังที่เป็นออนไลน์วิดีโอที่เป็น long form หนังยาวนะครับที่ บอกทุกอย่างตัวตนของแบรนด์ ความตั้งใจของแบรนด์นี้ แบรนด์นี้มีอะไร offer บ้าง Car Hero เก่งยังไง และเราก็ต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นในโชว์รูม Car Hero ด้วย เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยครับมีโอกาสได้เห็นโชว์รูม Car Hero ความน่าเชื่อถือ ความพร้อมของสินค้ารถยนต์ที่มีเป็นร้อยคัน รถมือสองที่เตรียมไว้ขายเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหน พนักงานที่มีความเชี่ยวชาญที่มีความเก่งเรื่องรถมือสองนะครับ แล้วที่สำคัญ pain point ที่แสดงให้เห็นเนี่ยทำให้คนดูในหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า มันมีความกลัวอันเดียวกัน มันก็เลยจะต้องเป็นหนังที่เป็นการโต้ตอบของตัวละครเรียกว่าหนัง conversation นะครับระหว่างลูกค้าที่เดินเข้ามา กับพนักงาน Car Hero
เมื่อความเฮงซวยไม่เคยถูกแก้ เมื่อนั้นฮีโร่จะปรากฏ
Car Hero สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจรถ
เคยชนมาปะ ตัวถังบางอ่ะเคยชนหนักมาเลย เคยจมน้ำไหมอ่ะ สวมทะเบียนมาปะ
ไม่ได้สวมครับพี่
ไหนเอาเล่มมาดูดิ
ใช้ทำอะไรครับพี่
เล่ม
มีครับ
ไม่ได้200,000
โหพี่ รถสภาพนี้ราคานี้ หาไม่ได้แล้วนะครับ
เหตุผล 1เคยชนหนักมา 2เคยจมน้ำ 3ซ่อมหมูกระจอก กูรู้
พี่ไม่รู้ครับ รถที่ชนหนักมา ตัวถังต้องเป็นยังไงครับ
ก็ต้องบางไง
ต้องหนาครับ หนาเพราะสีโป๊ และการเคาะ ต้องเคาะ ด้วยสันข้อของนิ้วกลาง ไม่ใช่เคาะ4 นิ้ว รถคันนี้สีเดิม ถ้าทำสีมา เม็ดสีจะสากไม่เงาเสมอกัน
เคยจมน้ำไหมอะ
รถที่จมน้ำมา ไม่มีใครดมที่พวงมาลัย เขาดูที่ใต้ท้องรถ หรือที่อื่นๆรถที่นี่ไม่มีย้อมแมว ก่อนจะเอามาขาย เราเช็คกันชิบหายกว่า221รายการ เช็คตัวถังเครื่องยนต์ช่วงล่างของเหลวระบบแอร์ไฟเครื่องเสียงเล่มทะเบียนประวัติซ่อมชนจมน้ำ
ก็โอเค
ที่พี่ทำเป็นเก๋า ก็เพราะว่าพี่กลัว ผมเห็นนะพี่ พี่เจ็บมาเยอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โดนหลอก โดนต้ม โดนตุ๋น
โอ้โหเหี้ย
แล้วที่พี่กดราคาผม เพราะว่าพี่ไม่มีเงิน
กูมี
ไม่เอาพี่
พี่อยากออกรถ แต่ติดแบล็คลิสต์ เรามีโปรแกรมออกรถได้ไม่ง้อเงิน หรือถ้าพี่อยากขายรถ เราก็ไม่กดราคา
น้องขายเก่งมาก
ผมไม่ได้ขาย ผมแค่พูดความจริง
ขอบใจมาก
มันเป็นหน้าที่ครับ
พี่ ผมไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่พี่
แล้วน้องคือ
Car Hero
ฮีโร่ตัวจริงเรื่องรถมือสอง
ชี้เป็นชี้ตายเลยครับ ถ้าเลือกผิด ไอเดียที่คิดมาชิบหายเลยครับสำหรับ Audacity เราเนี่ยเราเลือก director อยู่นานมากนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเรามีความต้องการที่ชัดว่ามันจะเป็นหนัง dialogue เป็นการพูดคุยกันเฉยๆเนี่ยความยากคือทำยังไงไม่ให้น่าเบื่อ เชื่อมั่นว่าคนที่เก่งเรื่องนี้ที่สุดและเชี่ยวชาญเรื่องของการทำหนัง dialogue ที่เป็นแค่พูดไปพูดมาแบบนี้ไม่มีใครชัวร์เท่าพี่ต่อธนนชัยของฟิโนมีนานะครับเราก็ติดต่อกับพี่ต่อนะครับด้วยการคิดสคริปต์ทั้งหมดเนี่ย4เรื่อง แล้วเราก็ส่งให้พี่ต่อดูนะครับแล้วจนกระทั่งเราได้คุยกันพี่ต่อเลือกขึ้นมา1อัน แล้วเราก็นัด brainstorm แล้วก็เริ่มพัฒนาสคริปต์ไปพร้อมๆกันนะครับหลังจากนั้นจริงๆสำคัญมากนะครับการเลือก director เนี่ยผู้กำกับเนี่ยเป็นสิ่งที่เอเจนซี่ ต้องรับผิดชอบความเป็นความตายของไอเดียที่คิดได้เลย หลายครั้งนะครับสคริปต์ที่คิดมาเขียนมาเนี่ยดีมากต้นทางนี่มาดีมากแล้ว แล้วมาตายตรงหาผู้กำกับผิดคน หรือผู้กำกับที่จะไปหาเนี่ยคิวไม่ได้ ลูกค้ารอไม่ได้ หรือผู้กำกับได้เวลาได้คิวได้ทุกอย่าง ราคาไม่ได้กับ budget ที่มี เราจำเป็นต้องไปเลือก choice 2 choice 3แน่นอนครับ หนังที่ออกมาไม่ว่าจะหนังยาวหนังสั้นที่เป็นหนังโฆษณาเนี่ยทุกอย่างมันขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หนังเนี่ยจะดีหรือจะแย่ขึ้น ตามแต่อุปสรรคที่เราเจอแล้วเราแก้ปัญหามันได้แค่ไหน โดยปกติฉากที่ถ่ายทำนานมันจะเป็นเรื่องของ acting โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราเจอตัวแสดงที่ไม่ได้มีประสบการณ์ ถ่ายหนังโฆษณาบ่อย ตัว Car Hero เองก็เช่นกันนะครับพนักงานที่พี่ต่อเลือกมาใช้เนี่ยเป็นคนที่หน้ายังไม่ช้ำมาก ยังไม่ได้มีประสบการณ์การเล่นหนังโฆษณาเยอะเพราะฉะนั้น เราคุยกันตอนแรกว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการถ่ายกำกับ acting ของคนขาย Car Hero นาน แต่กลายเป็นว่าฉากที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โห นานแบบคาดไม่ถึงแล้วนานแบบโคตรนานเนี่ยคือฉากที่เป็นการ ตรวจสภาพ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถ 221 รายการนะครับที่เป็นภาพของหัวข้อต่างๆและมีช่องให้ปากกาติ๊กนะครับเพราะจากในหนังโฆษณาถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีหลายไซส์มากและแบบสอบถามจะมีเคลื่อนที่ของกล้องนะครับ tilt ลง zoom in zoom out ตัดสลับไปมาซึ่งการเปลี่ยนขนาดภาพในแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องมีการเซตไฟใหม่ตั้งไฟใหม่ทั้งหมดนะครับเลือกเลนส์ให้สอดคล้องกับขนาดของภาพที่ต้องการนั่นเป็นเหตุผลที่เวลาถ่ายภาพหลายๆขนาดเยอะๆจะต้องใช้เวลาในการ set up นานครับ เรื่องการดีไซน์แคมเปญของ Car Hero เนี่ยเรามีการคุยตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราจะดึงองค์ประกอบบางอย่างของ Car Hero เนี่ยนำไปใช้กับทุกๆสื่อเลยเพราะฉะนั้นแคมเปญของ Car Hero มันไม่ใช่แค่หนังโฆษณา long form เรื่องเดียวนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะฝากความหวังไว้กับงานชิ้นเดียวและสื่ออย่างเดียวให้กับธุรกิจทั้งหมด สิ่งที่เราดีไซน์ตั้งแต่แรกนั่นคือเรามีซูเปอร์ฮีโร่ เรามีโลโก้ที่เป็นฮีโร่และเรายังตั้งใจดีไซน์ในหนัง long form ให้มันมีเพลงของฮีโร่
มันเป็นหน้าที่ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราตั้งใจที่จะเอาไปใช้แล้วให้คนจำได้ไม่ว่าคุณจะเห็นหนังโฆษณานี้หรือไม่คุณอาจจะไปเห็นบิลบอร์ด Car Hero ที่หนึ่งแล้วคุณก็เห็นฮีโร่คนหนึ่งยืนหล่ออยู่ยืดอกอยู่พร้อมจุดขายนะครับเรื่องของความเป็นฮีโร่ที่ไม่ย้อมแมวดูแลสินค้าและรถมือสองอย่างดีก่อนขายแล้วคุณอาจจะมาเห็นหนังทีหลังก็ได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะ sync กันหมดเป็นการออกแบบ journey แคมเปญที่เราตั้งใจให้ช่วยๆกันในทุกๆสื่อ bombard ทำให้คนเนี่ยเกิดภาพจำนะครับแล้ว message ของฮีโร่ตัวจริงของรถมือสองเข้าหัวนะครับไม่ว่าจะเป็น บิลบอร์ดที่เป็นจอ LED นะครับดิจิตอลบิลบอร์ดมัปปี้และป้ายจราจรอัจฉริยะ อยากจะให้มองเคสของ Car Hero นี้นะครับเพื่อจะเป็น inspiration ให้กับแบรนด์หรือทีม Marketing ต่างๆในการทำแคมเปญอะไรก็ได้นะครับในอนาคตของตัวเองเนี่ยผมว่าเพื่อจะได้ให้ผลลัพธ์ที่มันรู้สึกว่ามัน Impact ได้อย่าง Car Hero เนี่ยเราจะต้องมีความกล้าครับ กล้าอันแรกก็คือกล้าตัดสินใจ บางครั้งเนี่ยเรื่องของ creativity ไม่มีความผิดถูก แต่มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจและความเชื่อนะครับ มันอาจจะเป็นวิธีประชาธิปไตยด้วยการโหวตไม่ work ในทีม marketing มันจะต้องมีคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมา ที่มั่นใจกับสิ่งที่จะไปแล้วตัดสินใจเลยว่าจะไปทางนั้นหรือไม่ 2 ก็คือกล้าแตกต่างกล้าออกจาก comfort zone นะครับ ข้อนี้ Car Hero พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าในขณะที่คู่แข่งพูดถึงเรื่องของความสะดวก ความง่าย ความรวดเร็ว เราเจอ Data ที่น่าสนใจนะครับว่าแท้จริง Consumer มองหา Peace of Mind เรื่องของการย้อมแมวมากกว่า เราพูดในจุดที่แตกต่าง เราไม่พูดเรื่องความสะดวก เราพูดเรื่องความน่าเชื่อถือ รถทุกคันผ่านการตรวจ 221 รายการ แล้วยังมีเรื่องของ Roadside Assistance ถ้าคุณซื้อรถมือสองจาก Car Hero รถเสียกลางทางเป็นยี่ห้อเดียวนะครับ ที่มีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ 1 ปี เหนื่อยฮะ เหนื่อย ผมพูดตรงนะ เหนื่อย คือเราจะมาทำทั้งหมดนี้แทนเอเจนซี่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอย่างนั้นเหรอติดต่อกับผู้กำกับ ไปประชุมไปไปมามาหลายรอบ หาตัวแสดง ดูเทป casting เอาเวลาไปติดต่อ media ในการซื้อสื่อต่างๆ จะทำจริงๆเหรอครับ เราเอาเวลาไปพัฒนาธุรกิจ เพิ่มยอดขายหรือดูเรื่องของ after sale ดูแผนกของ การ distribute ให้กับสินค้าเราไม่ดีกว่าเหรอครับ